บทที่สิบหก ภัทเทกรัตตคาถา อตีตังนาวาคเมยานาปฏิกังเขอนาคตัง บุคคลไม่ควรคำนึงถึงสิ่งที่ล่วงแล้ว ไม่ควรมุ่งหวังสิ่งที่ยังไม่มาถึง ยถตีตัมปหินันตังอปปัตตัญจะอนาคตัง สิ่งใดล่วงไปแล้ว สิ่งนั้นก็เป็นอันละไปแล้ว และสิ่งที่ยังไม่มาถึง ก็เป็นอันยังไม่ถึง ปัจจุปันนันจะโยธัมมังตัตถาตถาวิปัสสติ อสังหิรัง อสังกุปัง ตังวิทธามนุรูหเย ก็บุคคลใดเห็นแจ้งธรรมปัจจุบัน ไม่งอนแง่นไม่คลอนแคลนในธรรมนั้นๆได้ บุคคลนั้นพึงเจริญธรรมนั้นเนืองๆให้ปลุกโปร่งเถิด อัจเชวะกิจจมาตปัง โกชัญญามรณังสุเว พึงทำความเพียรเสียในวันนี้แหละ ใครเล่าจะรู้ความตายในวันพรุ่ง นหิโนสังคลันเตนะมหาเสเนนะมัจจุนา เพราะว่าความผัดเพี้ยนกับมัจจุราชผู้มีเสนาใหญ่นั้น ย่อมไม่มีแก่เราทั้งหลาย เอวังวิหาริมาตาปิงอโหรัตตมันมตันทิตัง ตังเวภัทเทกรัตโตติสันโตวาจิกเตมุนีติ พระมุนีผู้สงบ ย่อมเรียกบุคคลผู้มีปกติอยู่อย่างนี้ มีความเพียรไม่เกียจคร้านทั้งกลางวันและกลางคืนนั้นแลว่า ผู้มีราตรีหนึ่งเจริญด้วยประการฉะนี้แล บทที่สิบเจ็ด อภิณหปัจจเวกขณปะทะ ชราธัมโมหิชรังอนาติโต เรามีความแก่เป็นธรรมดา จะล่วงพ้นความแก่ไปไม่ได้ พยาธิธัมโมหิพยาธิงอนาติโต เรามีความเจ็บไข้เป็นธรรมดา จะล่วงพ้นความเจ็บไข้ไปไม่ได้ มรณะธัมโมหิมรณังอนาติโต เรามีความตายเป็นธรรมดา จะล่วงพ้นความตายไปไม่ได้ สัพเพหิเมปิเยหิมนาเปหินานาภาโววินาภาโว เราจะละเว้นเป็นต่างๆ คือว่าจะต้องได้พลัดพรากจากของรักของเจริญใจสิ้นไป กัมมัสสโกมหิ กัมมทายาโท กัมมโยนิ กัมมพันธุ กัมมปฏิสรโน เรามีกรรมเป็นของของตน มีกรรมเป็นผู้ให้ผล มีกรรมเป็นแดนเกิด มีกรรมเป็นผู้ติดตาม มีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัย ยังกัมมังกริสามิกัญญาณังวาปาปะกังวาตัสสะทายาโทภวิสามิ เราจักทำกรรมอันใดไว้ เป็นบุญหรือเป็นบาป เราจักเป็นทายาท คือว่าจักต้องได้รับผลของกรรมนั้นสืบไป เอวังอัมเหหิอภินหังปัจเวกิตาพัง เราทั้งหลายควรพิจารณาอย่างนี้ทุกๆวันทุกๆวันเทอญ บทที่สิบแปด พรหมวิหารภาวนา เอวัมเมสุตัง เอกังสมยังภควาสาวัตถิยังวิหารติเชตวเนอนาถปิณฑิกัสสะอาราเมตาสะโคภควาภิกขุอามันเตสิภิกขโวติพระทันเตติเตภิกขุภควโตปัจจโสสุงภควาเอตะทโวจะเมตตายะภิกขเวเจโตวิมุตติยาอาเสวิตายะภาวิตายะพหุรีกตายะญาณีกตายะวัตถุกตายะอนุทิตายะปริจิตายะสุสามารถายะเอกาทสานิสังสาปาติกังขากตเมเอกา ทัสสะสุขังสุปฏิสุขังปฏิพุชตินปาปกังสุปินังปัสสติมนุสสานังปิโยโหติอมนุสสานังปิโยโหติเทวตาลาขันตินาสาอาคิวาวิสังวาสทังวากมติ ตุวตังจิตตังสมาธิยติมุขวันโนวิปัสสิ วิปัสสีทติอสัมมุโหกาลังกโรติอุตลิงอปาติวิชันโตธัมมโลกูปโกโหติเมตตายาภิกขเวเจโตมุติยาอาเสวิตายาภาวิตายาพหุรีกตายายานีกตายาวัตถุกตายาดุจิตายาปริจิตายาสุสามารถายาอิเมเอกาทสาทิสังสาปาติกังขาอาติอโนทิโสภรณาเมตตาเจโตมุติอัตถิโอทิโสภรณาเมตตาเจโตวิมุตติอัตถิทิสาภรณาเมตตาเจโตมุตติกติหากาเลหิอโนทิโสภรณาเมตตาเจโตมุตติกติหากาเลหิโอทิโสภรณาเมตตาเจโตมุตติกติหากาเลหิทิสาภรณาเมตตาเจโตมุตติปัญจหากาเลหิอโนทิโสภรณาเมตตาเจโตมุตติสัตหากาเลหิโอทิโสภรณาเมตตาเจโตมุตติ ทัสหาทัสหากาเลหิทิสาภรณาเมตตาเจโตมุตติกตเมหิปัญจหากาเลหิอโนทิโสภรณาเมตตาเจโตวิมุตติ สัพเพสัตตาเวราอภยาปชานีกาสุขีอัตนังวนันตุสัพเพปานาเวราอภยาปชานีกาสุขีอัตนังวนันตุสัพเพภูตาเวราอภยาปชานีกาสุขีอัตานังวนันตุสัพเพปุคลาเวราอภยาปชานีกาสุขีอัตนังวนันตุสัพเพอัตตภาวะปริยาปันนาเวราอภยาปชานีกาสุขีอัตนังวนันตุติอิเมหิปัญจหากาเลหิอโนทิโสภรณาเมตตาเจโตวิมุตติกตเมหิสตหากาเลหิโอทิโสภรณาเมตตาเจโตมุตติ สัพพาอิทิโยเวราอภยาปชานีกาสุขีอัตนังปริหรันตุสัพเพปุริสาเวราอภยาปชานีกาสุขีอัตนังวนันตุสัพเพอริยาเวราอภยาปชานีกาสุขีอัตนังปริหรันตุสัพเพอริยาเวราอภยาปชานีกาสุขีอัตนังวนันตุสัพเพเทวาเวราอภยาปชานีกาสุขีอัตตานังปริหรันตุสัพเพมนุสาเวราอภยาปชานีกาสุขีอัตนังวนันตุสัพเพ วินิปาติกาเวราอภยปชานีกาสุขีอัตนังปริหารันตุติเมหิสตหากาเรหิโอทิโสปรณาเมตตาเจโตวิมุตติกตเมหิทัสหากาเรหิติสาปรณาเมตตาเจโตวิมุตติสัพเพปรติมายติสายสัตตาเวราอภยปชานีกาสุขีอัตนังมรตุสัพเพปัจฉิมายติสายสัตตาเวราอภยปชานีกาสุขีอัตนังมรตุสัพเพตุลายติสายสัตตาเวราอภยปชานีกาสุขีอัตนังมรตุสัพเพทักขินายติสายสัตตาเวราอภยปชานีกาสุขีอัตตานังมรตุสัพเพปรติมายานุสายสัตตาเวราอภยปชานีกาสุขี อัตตานังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมายานุสายสัตตาเวราอภยปชานีกาสุขีอัตนังมรตุสัพเพอุตรายานุสายสัตตาเวราอภยปชานีกาสุขีอัตนังมรตุสัพเพทักขินายานุสายสัตตาเวราอภยปชานีกาสุขีอัตตานังมรตุสัพเพเหติมายาติสายสัตตาเวราอภยปชานีกาสุขีอัตตานังมรตุสัพเพปริมายาติสายสัตตาเวราอภยปชานีกาสุขีอัตนังมรตุสัพเพ ปุรัตถิยายติสายปาปานาเวราอภยปชานีกาสุขีอัตนังมรตุสัพเพปัจฉิมายติสายปานาเวราอภยปชานีกาสุขีอัตนังปริหารันตุสัพเพ อุตตรายติสายปานาเวราอภยปชานีกาสุขีอัตนังมรตุสัพเพทักขินายติสายปานาเวราอภยปชานีกาสุขีอัตนังมรตุสัพเพปุรัตถิมายานุสายปานาเวราอภยปชานีกาสุขีอัตนังมรตุสัพเพปัจฉิมายานุสายปานาเวราอภยปชานีกาสุขีอัตนังมรตุสัพเพอุตรายานุสายปานาเวราอภยปชานีอภยปชานีกาสุขีอัตนังมรตุสัพเพทักขินายานุสายปานาเวราอภยปชานีกาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพเหติมายาติสายปานาเวราอภยปชานีกาสุขีอัตนังมรตุสัพเพอุปริมายาติสายปานาเวราอภยปชานีกาสุขีอัตนังมรตุสัพเพปรติมายาติสายภูตาเวราอภยปชานีกาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมายาติสายภูตาเวราอภยปชานีกาสุขีอัตนังมรตุสัพเพอุตรายาติสายภูตาเวราอภยปชานีกาสุขีอัตตานังมรตุสัพเพทักขินายาติสายภูตาเวราอภยปชานีกาสุขีอัตนังมรตุสัพเพปรติมายาอนุติสายภูตาเวราอภยปชานีกาสุขีอัตนังมรตุสัพเพปัจฉิมายานุสายภูตาเวราอภยปชานีกาสุขีอัตนังปริหารันตุสัพเพอุตรายานุสายภูตาเวราอภยปชานีกาสุขีอัตนังมรตุสัพเพทักขินายานุสายภูตาเวราอภยปชานีกาสุขีอัตนังมรตุสัพเพหิมายาติสายภูตาเวราอภยปชานีกาสุขีอัตนังมรตุสัพเพอุปริมายาติสายภูตาเวราอภยปชานีกาสุขีอัตนังปริหารันตุสัพเพปุรติมายาติสายภุคลาเวราอภยปชานีกาสุขีอัตตานังมรตุสัพเพปัจฉิมายาติสายภุคลาเวราอภยปชานีกาสุขีอัตนังมรตุสัพเพอุตตรายาติสายภุคลาเวราอภยปชานีกาสุขีอัตนังมรตุสัพเพทักขินายาติสายภุคลาเวราอภยปชานีกาสุขีอัตนังมรตุสัพเพปุรติมายานุสายภุคลาเวราอภยปชานีกาสุขีอัตตานังมรตุสัพเพปัจฉิมายานุสายภุ คลาเวราอัพยาปชานีกาสุขีอัตนังมรตุสัพเพอุตรายานุสายปุคลาเวราอัพยาปชานีกาสุขีอัตนังมรตุสัพเพทักขินายานุสายปุคลาเวราอัพยาปชานีกาสุขีอัตนังมรตุสัพเพเหติมายาติสายปุคลาเวราอัพยาปชานีกาสุขีอัตนังมรตุสัพเพอุปริมายาติสายปุคลาเวรา อัพยาปชานีกาสุขีอัตนังปริหารันตุ สัพเพพระติมายาติสายาอัตตภาวะปริยาปันนาเวราอัพยาปชาอัพยาปชานีกาสุขีอัตนังมรตุสัพเพปัจฉิมายาทิสายาอัตตภาวะปริยาปันนาเวราอัพยาปชานีกาสุขีอัตนังมรตุสัพเพอุตรายาติสายาอัตตภาวะปริยาปันนาเวราอัพยาปชานีกาสุขีอัตนังมรตุสัพเพทักขินายาติสายาอัตตภาวะปริยาปันนาเวราอัพยาปชานีกาสุขีอัตตนังมรตุสัพเพปรติมายานุสายาอัตตภาวะปริยาปันนาเวราอัพยาปชานีกาสุขีอัตตนังมรตุสัพเพปัจฉิมายานุสายาอัตตภาวะปริยาปันนาเวราอัพยาปชานีกาสุขีอัตนังมรตุสัพเพอุตรายานุสายาอัตตภาวะปริยาปันนาเวราอัพยาปชานีกาสุขีอัตตนังมรตุสัพเพทักขินายานุสายาอัตตภาวะปริยาปันนาเวราอัพยาปชานีกาสุขีอัตนังมรตุสัพเพหิติมายาติสายาอัตตภาวะปริยาปันนาเวราอัพยาปชานีกาสุขีอัตนังมรตุสัพเพอุอุปริมายาติสายาอัตตภาวะปริยาปันนาเวราอัพยาปชานีกาสุขีอัตนังปริหารันตุสัพพาปุรัติมายาติสายาอิทิโยเวราอัพยาปชานีกาสุขีอัตนังมรตุสัพพาปัจฉิมายาติสายาอิทิโยเวราอัพยาปชานีกาสุขีอัตนังมรตุสัพพาอุตรายาติสายาอิทิโยเวราอัพยาปชานีกาสุขีอัตนังมรตุสัพพาทักขินายาติสายาอิทิโยเวราอัพยาปชานีกาสุขีอัตนังปริหารันตุ สัพพาปุรัติมายานุสายาอิทิโยเวราอัพยาปชานีกาสุขีอัตนังวรันตุสัพพาปัจฉิมายานุสายาอิทิโยเวราอัพยาปชานีกาสุขีอัตนังวรันตุสัพพาอุตรายานุสายาอิทิโยเวราอัพยาปชานีกาสุขีอัตตนังวรันตุสัพพาทักขินายานุสายาอิทิโยเวราอัพยาปชานีกาสุขีอัตตนังวรันตุสัพพาเหติมายาทิสายาอิทิโยเวราอัพยาปชานีกาสุขีอัตนังวรันตุสัพพาอุปริมาอุปริมายาติสายาอิทิโยเวราอัพยาปชานีกาสุขีอัตนังวรันตุสัพเพปุรัติมายาติสายาปุริสาเวราอัพยาปชานีกาสุขีอัตนังวรันตุสัพเพปัจฉิมายาติสายาปุริสาเวราอัพยาปชานีกาสุขี อัตตานังปริหารันตุสัพเพอุตรายาติสายาปุริสาเวราอัพยาปชานีกาสุขีอัตนังวรันตุสัพเพทักขินายาติสายาปุริสาเวราอัพยาปชานีกาสุขีอัตนังวรันตุสัพเพปุรัติมายาติสายาปุริสาเวราอัพยาปชานีกาสุขีอัตนังวรันตุสัพเพปัจฉิมายานุสายาปุริสาเวราอัพยาปชานีกาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพอุตรายานุสายาปุริสาเวราอัพยาปชานีกาสุขีอัตนังวรันตุสัพเพทักขินายานุสายาปุริสาเวราอัพยาปชานีกาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพหิติมายาติสายาปุริสาเวราอัพยาปชานีกาสุขีอัตนังวรันตุสัพเพอุปริมายาติสายาปุริสาเวราอัพยาปชานีกาสุขีอัตนังวรันตุสัพเพปรติมายาทิสายาอริยาเวราอัพยาปชานีกาสุขีอัตนังวรันตุสัพเพปัจฉิมายาติสายาอริยาเวราอัพยาปชานีกาสุขีอัตนังวรันตุสัพเพอุตรายาติสายาอริยาเวราอัพยาปชานีกาสุขีอัตนังวรันตุสัพเพ ทักขินายาติสายาอริยาเวราอภยปชานิกาสุขียตนังมนตุสัพเพปรติมายาอนุสายาอริยาเวราอภยปชานิกาสุขียตนังมนตุสัพเพปจิมายานุสายาอริยาเวราอภยปชานิกาสุขียตนังมนตุสัพเพอุตรายานุสายาอริยาเวราอภยปชานิกาสุขียตนังปริหารตุสัพเพทักขินายานุสายาอริยาเวราอภยปชานิกาสุขียตนังมนตุสัพเพหิติมายาติสายาอริยาเวราอภยปชานิกาสุขียตนังมนตุสัพเพอุปริมายาติสายาอริยาเวราอภยปชานิกาสุขียตนังมนตุสัพเพปรติมายาทิสายาอนัริยาเวราอภยปชานิกาสุขียตนังมนตุสัพเพปจิมายาติสายาอนัริยาเวราอภยปชานิกาสุขียตนังปริหารันตุสัพเพอุตรายาติสายาอนัริยาเวราอภยปชานิกาสุขียตนังมนตุสัพเพทักขินายาติสายาอนัริยาเวราอภยปชานิกาสุขียตนังมนตุสัพเพปุรติมายาอนุทิสายาอนัริยาเวราอภยปชานิกาสุขียตนังมนตุสัพเพปจิมายานุสายาอนัริยาเวราอภยปชานิกาสุขีอัตตานังพระนันตุสัพเพอุตรายานุสายาอนัริยาเวราอภยปชานิกาสุขียตนังมนตุสัพเพทักขินายานุสายาอนัริยาเวราอภยปชานิกาสุขียตนังมนตุสัพเพหิติมายาติสายาอนัริยาเวราอภยอภยปชานิกาสุขียตนังมนตุสัพเพอุปริมายาติสายาอนัริยาเวราอภยปชานิกาสุขียตนังมนตุสัพเพปรติมายาทิสายาเทวาเวราอภยปชานิกาสุขียตนังปริหารันตุสัพเพปจิมายาติสายาเทวาเวราอภยปชานิกาสุขียตนังมนตุสัพเพอุตรายาติสายาเทวาเวราอภยปชานิกาสุขียตนังปริหารันตุสัพเพทักขินายาติสายาเทวาอเวราอภยปชานิกาสุขียตนังปริหารันตุสัพเพปรติมายานุสายาเทวาเวราอภยปชานิกาสุขียตนังมนตุสัพเพปจิมายานุสายาเทวาเวราอภยปชานิกาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพอุตรายานุสายาเทวาเวราอภยปชานิกาสุขียตนังมนตุสัพเพทักขินายาอนุทิสายเทวาเวราอภยปชานิกาสุขียตนังมนตุสัพเพติมายาติสายเทวาอเวราอภยปชานิกาสุขียตนังมนตุสัพเพอุปริมายาติสายเทวาเวราอภยปชานิกาสุขียตนังมนตุสัพเพปรติมายาติสายมนุสาเวราอภยปชานิกาสุขียตนังมนตุสัพเพปัจฉิมายาติสายมนุสาเวราอภยปชานิกาสุขียตนังมนตุสัพเพอุตรายาติสายมนุสาเวราอภยปชานิกาสุขียตนังมนตุสัพเพทักขินายาติสายมนุสาเวราอภยปชานิกาสุขียตนังมนตุสัพเพปรติมายานุสายมนุสาเวราอภยปชานิกาสุขียตนังมนตุสัพเพปัจฉิมายานุสายามนุสาเวราอภยปชานิกาสุขีอัตตนังมนตุสัพเพอุตรายานุสายามนุสาเวราอภยปชานิกาสุขียตนังมนตุสัพเพ ทักขินายานุสายามนุสาเวราอภยปชานิกาสุขียตนังมนตุสัพเพหิติมายาติสายามนุสาเวราอภยปชานิกาสุขีอัตตนังมนตุสัพเพอุปริมายา อุปริมายาติสายามนุสาเวราอภยปชานิกาสุขียตนังปริหารันตุสัพเพปรติมายาทิสายาวินิปติกาเวราอภยปชานิกาสุขียตนังมนตุสัพเพปจิมายาติสายาวินิปติกาเวราอภยปชานิกาสุขียตนังมนตุสัพเพอุตรายาทิสายาวินิปติกาเวราอภยปชานิกาสุขียตนังมนตุสัพเพทักขินายาติสายาวินิปติกาเวรา อภยปชานีกาสุขีตนังมรตุสัพเพปรติมายาติอนุทิสายาวินิปติกาเวราอภยปชานีกาสุขีตนังมรตุสัพเพปจิมายานุทิสายาวินิปติกาเวราอภยปชานีกาสุขีตนังมรตุสัพเพอุตรายา อนุทิสายาวินิปติกาเวราอภยปชานีกาสุขีตนังมรตุสัพเพทักขินายานุทิสายา วินิปติกาเวราอภยปชานีกาสุขีตนังมรตุสัพเพเหติมายาทิสายาวินิปติกาอเวราอภยปชานีกาสุขีตนังมรตุสัพเพอุปริมายาทิสายาวินิปติกาเวราอภยปชานีกาสุขีตนังปริหารันตุติอิเมหิสสหากาเลหิทิสาปรณาเมตตาเจโตวิมุตติสัพเพสังสัตตานังปีระนังวเชตวาอปีคัต นายะอุปคาตังวเชตวาอนุปคาเตนะสันตาปังวเชตวาสันตาเปนะปริยาทานังวเชตวาอปาริยาทาเนนะวิเหสังวเชตวาอวิเหสายาสัพเพสัตตาอเวริโนโหตุมาเวริโนสุขิโนโหตุมาทุกขิโนสุขิตตาโหตุมาทุกขิตตาติอิเมหิอัตถากาเรหิสัพเพสัตตาเมตตายาติเมตตาตังธัมมัง เจตายติติเจโตสัพพยา ปาทะปริ ยุทธาเนหิมุจจติติวิมุตติเมตตาจเจโตมุตติจาติเมตตาเจโตวิมุตติเมตตาธัมมวิหารภาวนานิธิตา บทที่สิบเก้าเทวตาอุโยชนะคาถาทุกขปัตตาจนิทุกขาพยปัตตาจนิพยาโสกปัตตาจนิโสกาโหนตุสัพเพปิปานิโนเอตาวตาจะเมหิสัมปทังปุญญสัมปทังสัพเพเทวานุโมทันตุสัพพสัมปติสิทธิยาทานังทัทันตุสัทธายาสีรังลักขันตุสัพพทา ภาวนาภิรตาโหนตุคัจฉันตุเทวตาคตา สัพเพพุทธาภรปัตตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชระคังพันธามิสัพพโส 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 สัพเพพุทธา balappattā paccekānañca yaṃ balaṃ arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe buddhā balappattā paccekānañca yaṃ balaṃ arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe buddhā balappattā paccekānañca yaṃ balaṃ arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. ด้วยอานุภาพแห่งสัจจะอธิษฐาน อานุภาพแห่งความเพียร และอานิสงส์แห่งการบูชาพระรัตนตรัย ด้วยการสาธยายบทสวดมนต์ พระสูตร พระปริตร และพระคาถาเหล่านี้ ขอความสุขสวัสดีจงเกิดมีแก่ข้าพเจ้า ขอให้พ้นจากทุกข์ภัยทั้งปวง ขอให้ข้าพเจ้าเจริญทั้งทางโลกและทางธรรม ขอทวยเทพเทวดาทั้งหลาย โปรดอนุโมทนาในการสวดสาธยายมนต์และธรรมะเหล่านี้ เมื่ออนุโมทนาแล้ว โปรดอำนวยพรให้แก่ข้าพเจ้า และวัตถุมงคล พระปิดตายอดเศรษฐี เหรียญยอดเศรษฐี เหรียญไหว้ครูหกแปด ตลอดจนวัตถุมงคลทั้งปวงที่สามสิ่งสร้างขึ้น ให้เปี่ยมด้วยอานุภาพแห่งพระปริตร จงสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ทุกประการเทอญ สาธุ สาธุ สาธุ